ตอนนี้นะครับก็จบ trip ที่ เกาะเต่าหรือเกาะกูซูไอแลนด์นะครับ ผมก็กำลังจะรอเรือที่จะเดินทางต่อไปเกาะเซนต์จอห์นนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็รอเรือมารับอยู่นะครับ อันนี้คือเกาะซิสเตอร์ไอแลนด์นะครับ ซึ่งเป็นอีกเกาะหนึ่งที่ อยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยว แต่ว่าตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่อนุญาตให้คน เดินทางไปนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ เรือกำลังมุ่งหน้าไปเกาะเซนต์จอห์นไอแลนด์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ What is uh, Saint John Island good for? Just beach only or what?
Up to you. Can fish, swimming, relax.
Swimming, beach,
Ah,
fishing.
ah.
Normally people do what when they come to the Saint John Island?
They just play lah, swimming lah, fishing ah.
Swimming, ah. Swimming, fishing mainly, and enjoy beach.
Ah. Yes. Thanos Island. From here you can walk over there.
Oh, can walk, ah.
Ah.
No need to take boat.
Ah no, just uh, ah ah
No need, I just walk cross to the another island, yeah.
ah.
I I heard where is uh, they have some uh, kuching cat cat where?
You can find later over there.
Uh, cat here at the Saint John Island here. อ๋อ โอเคครับเมื่อกี้ผมถามเขาว่า ผมได้ข่าวมาว่ามีแมวเยอะนะครับ อยู่ที่เกาะไหน เขาบอกว่าอยู่ที่เกาะเนี้ยนะครับ ก็คือเซนต์จอห์นไอแลนด์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า หน้าตาแมวที่นี่จะหล่อเหลาขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงเกาะแล้วนะครับ
No Phuket, no Ho Chi Minh.
<laughs> And last boat from here, what time? six p m or
Last six o'clock ah.
six o'clock? Okay.
By ferry ah.
อันนี้คือแผนที่ของเกาะเซนต์จอห์นไอแลนด์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินดู รอบๆนี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาที่บริเวณปลายเกาะนะครับ ก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าลากูนนะครับ ก็เป็นหาดทรายเล็กๆนะครับ แต่ว่า เล็กแต่สวยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงปลายเกาะอีกด้านหนึ่งของเกาะเซนต์จอห์นนะครับ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปยังอีกเกาะหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกัน ตรงนี้เป็นบริเวณถนนนะครับที่เชื่อมระหว่าง เกาะเซนต์จอห์นกับลาซารุสนะครับ ซึ่งเขาทำเป็นถนนเป็นทาง เชื่อมต่อกันระหว่างสองเกาะนะครับ ตรงจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่มีวิวที่สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าหันหน้าเข้า mainland นะครับหันหน้าเข้าฝั่ง ที่เป็นแผ่นดินใหญ่ของ Singapore นะครับก็จะเห็น ตึกแล้วก็เห็นเครนที่อยู่ เห็นท่าเรือที่อยู่ที่ ฝั่ง mainland นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นท่าเรือที่วิ่ง รับส่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีสะพานยื่นมานะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็เป็น mainland นะครับ เป็นแผ่นดินใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูเกาะลาซารุสนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตรงนี้คือบริเวณหาดที่อยู่บนเกาะลาซารัสนะครับซึ่งเป็นหาดที่มีรูปร่างสวยงามเลยนะครับเป็น curve เป็นโค้งลักษณะจันเสี้ยวนะครับสวยงามเลยนะครับ โค้งสวยมากนะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆก็จะเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่า camping site นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีบางส่วนนะครับมาเล่นน้ำครับ ส่วนตอนนี้นะครับดูเหมือนลมค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ ฝนอาจจะมานะครับ เพราะฉะนั้นผมคงต้องรีบถ่ายแล้วก็ต้องรีบเดินกลับท่าเรือนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝนตกจะเปียกนะครับ ก็ต้องบอกว่า สวยครับสวยจริงๆนะครับ นับว่าไม่ผิดหวังนะครับที่อุตส่าห์เดิน ที่อุตส่าห์ดันด้นเดินทางมานะครับ สวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมาที่ jetty เดินทางกลับมาที่ท่าเรือที่จะเดินทางกลับไป Singapore แล้วนะครับ ที่ jetty ตอนนี้ก็มีคนมารออยู่ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็มากับคันเบ็ดนะครับ เป็นนักตกปลานะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกมาค่อนข้างแรงนะครับ ก็คิดว่าเป็นอะไรที่สมควรต่อเวลาที่จะกลับ เข้า mainland นะครับ โอเคครับ ได้เวลาเดินทางกลับ mainland นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะ ฝนตกพอดีไปไหนต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ เหลือภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เห็นก็คือเขาบอกว่าถ้ามาเกาะนี้นะครับ ก็ให้ไปเยี่ยมแมวนะครับ จะมีแมวอยู่จำนวนมากนะครับ แต่ก็ ไม่เห็นนะครับว่าแมวอยู่ตรงไหน โอเคครับ ผมคงต้องขึ้นเรือแล้วก็กลับ Singapore แล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย โอเค let's go
Let's go where?
let's go let's go let's go.
The I, uh, island cruise people. I got a bunch of people here.
买着 fishing rod 这个可以呃，这是这些 bag 全部要先，这个是
Yeah, slowly.
我我知道完了，我搞。
ตอนนี้ถึงฝั่งแล้วนะครับ แต่ว่าแถว ยาวเลยนะครับ คิวยาวเลยนะครับ เมื่อกี้สอบถามเพื่อนร่วมทางนะครับ ถามว่าเขารออะไรทำไมคิวยาวขนาดนี้ เขาบอกว่า ก่อนขึ้นฝั่งนะครับ จะต้องทำการเช็คสัมภาระนะครับ จะมีการตรวจสัมภาระจะมีจะมีการสแกนสัมภาระนะครับ เพราะฉะนั้น จะต้องใช้เวลานะครับ ตอนนี้คิวยาวมากเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ สำหรับเพื่อนร่วม trip ผมนะครับ ที่กลับมาพร้อมๆกันนี่ก็คือ นักตกปลาล้วนๆนะครับ ไปเกาะเพื่อตกปลาล้วนๆนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยว น่าจะมาลำก่อนหน้านะครับ อยู่ด้านหน้านู่นนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมเช็คกับคนข้างๆว่าถ้าแถวยาวขนาดนี้นะครับร้อยสองร้อยคนขนาดนี้จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ กว่าจะผ่าน ด่านกลับเข้าไปเมนแลนด์ได้นะครับ เขาก็บอกว่าเขามาตกปลาที่เกาะอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ไม่เคยเจอแถวที่มันยาวขนาดนี้ ก็เลยบอกไม่ได้ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับถือผมนะครับแบตใกล้หมดนะครับ
เพราะฉะนั้นมือ
ผมก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าจะผ่านไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี